Container Showcase Review ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป รุ่นประหยัดขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทย สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่สระแก้วนะครับ รายละเอียดของตัวตู้นะครับเป็นรุ่นประหยัดแล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมขายดีประจำปีเลยนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าราคาเนี่ยไม่สูงมากและได้อุปกรณ์ครบครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ สามจุดศูนย์ เมตร นี่คือด้านกว้างครับ แล้วก็ความยาวครับ ด้านหน้าของตัวตู้อยู่ที่ หกจุดศูนย์ เมตร ความสูงอยู่ที่ สองเมตรแปดสิบ ก็คือกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ ครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมนะครับ แล้วก็ทำสี powder coat เรียบร้อยแล้ว ตัวผนังนะครับเป็น Isowall นะครับ กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เป็นโฟมที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเหล็กปิดซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ แล้วก็อัดโฟมเข้าไปตรงกลาง คุณสมบัติของโฟมตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับกันร้อนกันไฟได้ ตัวหลังคานะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่อาอาจจะมองไม่เห็นด้านบนตรงนี้นะครับ หลังคาจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสี สอง ชั้น แล้วก็มีฉนวนกันความร้อนอยู่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวตู้จะมีการระบายน้ำนะครับ ลงสู่เหล็กซิงค์สู่ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เพื่อป้องกันน้ำขังข้างบนตัวตู้ รายละเอียดครับ ด้านหน้าครับจะมีประตูแบบระบบล็อก สอง ชั้นนะครับ นี่นะครับ ก็คือคอกแก๊กเนี่ยสามารถล็อก สอง ชั้นได้ ประตูก็จะเปิดมาประมาณนี้ครับ ความกว้างของประตูครับอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็สูงอยู่ที่ สอง เมตรครับ หน้าต่างครับ หน้าต่างเป็นบานเลื่อนสลับ สอง ชุด แล้วก็มีเหล็กดัดให้นะครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นลูกค้าใบนี้ก็จะจัดไว้ด้านหน้าทั้งหมดครับ มาดูด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นด้านทึบนะครับ ตัวนี้ ตัวตู้ครับจะมีฟิล์มนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น จะมีฟิล์มกันรอยสำหรับตัวผนังให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถไปถึงหน้างานก็สามารถฉีกออกได้นะครับ ก็จะเห็นสีจริงของตัวตู้นะครับ ซึ่งเป็นการกันรอยไปในตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นแผ่นฟิล์มนะครับนะครับที่เห็นนี้ เดี๋ยวผมแผ่นดูช้านะครับ นี่แผ่นฟิล์มนะครับ ส่วนด้านหลังครับที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์ เมตร ก็จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ จะมีฟิล์มให้เหมือนกันนะครับ ฟิล์มกันรอยของตัวผนังครับ และด้าน สามจุดศูนย์ เมตร อีกหนึ่งฝั่ง ตรงนี้ก็จะมีฟิล์มเหมือนกันนะครับ กันรอยเหมือนกัน นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้กว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สอง เมตร แปดสิบ ใบนี้ครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ประตูเป็นระบบล็อก สอง ชั้นนะครับ เวลาล็อกก็ความปลอดภัยนี่สูงสุดเลยนะฮะ เวลาเปิดมาประมาณนี้นะครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ภายในครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับตัวผนังเนี่ยจะเป็น ไอโซวอลอยู่แล้วนะครับกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟแล้วก็จะมีแผ่นฟิล์มเคลือบให้นะครับตัวนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะครับไม่มีระบบไฟฟ้านะครับจะมีรุ่นหนึ่งที่มีระบบไฟฟ้าท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปนะครับเพราะบางท่านเนี่ยอยากจะไปเดินไฟเองหรือไว้เก็บของนะครับเป็นสำนักงานก็จะประหยัดขึ้นเยอะครับ หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับนะครับภายในนะครับตัวนี้แล้วก็มีเหล็กดัดให้มีให้สองชุดครับ ส่วนตัวหลังคาครับจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีสองชั้นนะครับเมทัลชีทแล้วก็มีฉนวนอยู่ตรงกลางอีกทีนะครับเพื่อกันร้อนแล้วก็กันน้ำรั่วซึมเข้านะครับส่วนตัวพื้นครับพื้นเป็น ไฟเบอร์ซีเมนต์หนาสิบแปดมิลแล้วก็ปูทับด้วยเป็น พี วี ซี กระเบื้องยางแผ่นเดียวนะครับตัวนี้แล้วก็มีตัวคิ้วบัวให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้นะครับ สรุปภายในครับมีฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคา ประตูเหล็กดัดอ่าโทษทีครับหน้าต่างเหล็กดัดพื้น ซีเมนต์บอร์ดหนาสิบหกมิลนะครับแล้วก็มีปู พี วี ซี เป็นเหมือนกระเบื้องยางแผ่นนะครับหนึ่งชิ้นไปเลยนะครับทีเดียวก็ให้ความสวยงามครับตัวนี้ นี่คือรายละเอียดภายในทั้งหมดครับ มาดูรายละเอียดภายนอกอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวตู้ครับตำแหน่งของประตูหน้าต่างนี่สามารถ สลับมุมได้ตามความต้องการการใช้งานนะครับ โครงสร้างนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวผนังเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปจะมีแผ่นฟิล์มนะครับเคลือบกันรอยสำหรับตัวผนังทั้งภายในภายนอกให้เรียบร้อยนะครับแนะนำไปถึงหน้างานคุณลูกค้าสามารถแกะออกได้เลยนะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของตัวตู้กว้างสามเมตรยาวหกเมตรสูงสองเมตรแปดสิบใบนี้ครับหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท แอส ไอ Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับขอขอบคุณคุณลูกค้า สำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป แบบมาตรฐานรุ่นขายดีสวัสดีครับ